ตลาดไทย ช่องนงดอนเมืองชาแนลได้ ทำคลิปให้กับ เอฟ ซี เพื่อนๆ ผู้ใหญ่ใจดีได้ดูกันเนาะทุกท่าน ตอนนี้ เวลาตีสี่ครึ่งนะครับผม เราก็ได้มาทำ และมาถ่าย คลิปให้กับ เพื่อนๆได้ดูได้ดูได้ชมกันเนาะ ตอนนี้ตลาดไทยใหญ่อลังการมากทุกท่าน น้อง ผักสดผักสวยผักชะอมเนาะ ชะอมก็เป็นถุงๆทุกท่าน เขายกถุง ถุงละกิโลก็ไม่รู้กำเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยราคาเท่าไหร่เนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ดูว่าตลาดไทยของเราสวยงามอลังการมากพี่น้อง ส่วนผักเราก็ ขายท้ายตลาดก็จะเป็นแบบนี้เนาะเขาก็จะวางอยู่กับพื้นอย่างนี้เนาะตลาดไทยของเรา นะครับผมดูข้างบนก็แล้วกันนะ มีพัดลมใหญ่ๆพี่น้องพัดลมใหญ่ๆเนาะ สวย นี่เพื่อนๆจะมาเที่ยวชมตลาดไทยโอ้ยพี่น้อง หิ้วอีลงตรงเน่งพี่น้องอืมเอาไปส่งเนาะ ทีมงานของเราได้มาซื้อ พ่อแม่พี่น้องจับจ่ายใช้สอยมาซื้อตลาด มาซื้อ ของที่ตลาดไทยเนาะ นะครับผม ผักสดผักสวยต้องตลาดไทยนะจ๊ะทุกท่าน ใบมะลักสวยใบมะลักสวยทุกท่านทางเมืองลักทางโหระพาสวยมากเลยรถคันนี้เนาะ ทางกะเพราโหระพาใบมะลักสวย สวยท่านผู้ชม ล่าสุดเราก็ มาถึงตลาดไทย นี่คือ ร้านของใครท่านผู้ชม เอาคาแกสองโลเด้อ นี่คือร้านใครจำได้หรือเปล่าพี่น้อง นะครับผม อ่ะ ดูภาพเอาก็แล้วกันเนาะทุกท่านดูในรูปนี้เป็นของใคร อ้วนมารีพี่น้องอ้วนมารีคือประสงค์นนแก้วของเราทุกท่าน นี่คือร้านอ้วนมารีเราก็มาถึงแล้วเนาะอืมคาแก่ลูกมะกรูดทุกท่านมีลูกมะกรูด อืม ใหญ่ร้านประสงค์นนแก้วนี่ใหญ่มากทุกท่าน อลังการมากพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ล็อกด้วยกันเนาะ โอ้ยประสงค์นนแก้ว เนาะส่วนตรงข้ามก็เป็นพวกร้านพริกส่วนประสงค์นนแก้วก็มีลูกมะกรูด มีใบเตย มี ตะไคร้ มี ข่าแก่ข่าอ่อนและก็มีขมิ้น นะครับผมนี่ที่เป็นถุงถุงนี้ ร้านประสงค์นนแก้วจัดส่งเป็นถุงเลยพี่น้อง ถุงก็ สี่สห้าสิบบาทถุงละร้อยก็ว่ากันไปเนาะใบมะกรูดก็ขายเป็นถุงถุงพี่น้องเขาจะให้ใส่ ใส่ถุง ทุกท่านข่าแก่ข่าอ่อน นะครับผมมีให้เลือกมากมายเยอะแยะพี่น้อง ต้องประสงค์นนแก้วเท่านั้นทุกท่าน อืม ขาแก่สองโลกระชายสามเนี่ยลูกชายลูกชาย เนี่ยลูกชายประสงค์นงแก้ว ฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนพริกพี่น้องพริก จะเอาพริกสดหรือจะเอาพริกแห้ง พริกแห้งคงไม่มีเนาะทุกท่านพริกแห้งพริกสด พริกขี้หนู หนูสวน ไม่สวนพริกกะเหรี่ยงทุกท่าน นะครับผมตอนนี้ตลาดไทยจัดระเบียบเรียบร้อยดีนะครับผมเราก็ต้องมาเลือกมารื้อมาซื้อพริกพี่น้องพริกเผ็ดๆต้อง ตลาดไทยพี่น้องพริกเผ็ดนะครับผมถ้าไม่เผ็ดก็ต้องไปพริก คนที่บ้านของท่านนะครับผมรับรองเผ็ดแน่นอนพี่น้อง ถ้าไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดแน่นอนนี่คือพริกพี่น้องเนี่ยพริก พริกทางนั้นเลยพริกเขียวเนาะพริกเขียวโอ้พริกเขียว ใช่ปะวะพริกเขียวด้วย พริกเขียวด้วยอะไรวะ อืมทุกท่าน พริกเขียวเนาะอ่าลอตเตอรี่ก็มีขายด้วยเนาะทุกท่าน พริกเขียว นี่พริกทางนั้นพี่น้องโซนพริกทางนั้น ทุกท่าน พริกจ้าพริก พริกสดพริกเขียวพริกขี้หนู พริกกระเหรี่ยงทุกท่าน พริกหวาน พริกไม่หวานก็มีพริกเปรี้ยวมีหรือเปล่าไม่มีพริกเปรี้ยวไม่มีโท โอ้โหด้านโน้นเจ๊หนึ่งพี่น้องเจ๊หนึ่งชะอมพี่น้องราชอมรู้จักเป็นล็อกน่ารักจังเลยเนาะทุกท่านเดี๋ยวซูมดูหน่อย นะครับผมเข้าไปใกล้ๆไม่ได้โอ้ยดูความสวยงามของตลาดไทยทุกท่าน คงจะขายดีสายๆนะนะครับผมก็เป็นขาประจำเยอะพี่น้องนะครับผมนี่คือร้าน ชะอมพี่น้องร้านชะอมทุกท่าน ก็อยู่กับที่ ยังไม่พอพี่น้องต้องมีรถแบบไปขายท้าย เปิดท้ายขายอยู่ทางโน้นเนาะทุกท่านนี่รถส่งพริก เป็นยังไงยายรองสวนพริกได้มาขายกับเขาหรือเปล่าแถวนี้ ยายรอง เจ้ามีพริกมาขายที่ตลาดไทยหรือเปล่าอยู่ร้านไหนบอกด้วยจะไปอุดหนุนพริกเจ้า เผ็ดบ่พริกเจ้านะฮะ นะครับผม สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับป๋ายกมือด้วยเออสวัสดีครับโอ้ตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป๋ามาขับรถเข็นใช่ไหม ใส่เสื้อแบบนี้รถเข็นบ่
รถเข็น รถเข็นเสื้อสีเขียวครับ
โอ้นี่นี่นี่คืออะไร
เสื้อสีครับ เบอร์สองสองแปดครับมันมีเบอร์ใครเบอร์มัน
โอ้เบอร์ อ๋อเบอร์สองสองแปด
เบอร์ใครเบอร์มัน
ขับเข็นใช่ไหม
ทุกคันเลยเหมือน
โอ้
สามสี่ร้อยคันครับ
อ๋อเหรอ
มานั่งทราบบ้านอยู่ข้างในก็มี
ใน เป็นไง
เออเออ
ดีไหมทางการ การขับรถ
ช่วงนี้มันยากเลยครับ
เหรอโอ
เศรษฐกิจมันฝืดเคืองตกต่ำครับ
้ ใช่โอ
เออ้
นี่
ข้าวยากหมากแพง
ป๋าวิ่งทั้งคืนบ่
ละ เอากลางกลางวัน
อ๋ออยู่กลางวัน
กลางวัน
นี่เพิ่งออกมาบ่
เพิ่งออกมา
อ๋อวิ่งเป็นเที่ยวเที่ยวละยังไงอะไรไง
แล้วแต่เออของกอง
อ๋อ
เขาเรียกเขาไปเขาไม่เรียกก็ไม่ไป
อืม
ไม่มีคิวมีวินเหมือน
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่หรอก
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมไม่มีเนาะ
คนละอย่าง
อ๋อครับครับแล้วป๋า ออกมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ออกมาที่ห้า
อ่าแล้วไปเลิกกี่โมง
เลิกประมาณคนละเย็นๆหนึ่งห้าหกโมงเย็นนี่แหละ
อืมขออนุญาตถามป๋าวันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ไม่อยากจะตอบแล้วครับมันช่วงเศรษฐกิจลำบากครับ
อ๋อสี่ห้าร้อยได้ไหม
เออประมาณนี้ขั้นต่ำนี่แหละ
โอ้ขั้นต่ำ
ค่าแรงขั้นต่ำของโรงงานครับ
อ๋อสี่ห้าร้อยได้ป๋านะครับผมป๋าเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวมันยาก บุรีรัมย์ครับ
โอ้อยู่บุรีรัมย์บ้านเดียวกัน
เออผมพรรคภูมิใจไทยครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
อ้าวผมก็อยู่สุรินทร์เด้
เออนั่น
โอ้พูดเขมร
อีสานอีสานใต้
พูดเขมรได้ไหม
ได้นิดหน่อย
อ่าได้หน่อยนึง
เออ
ได้นิดหน่อยบ้านเสดยฮบบายโอ้เสดยยังจะแน่ใช่ไหม
เออ เออ
อ๋อเนียงละออทมทม
นั่นนั่นกับเขมร
โอ้ป๋านี่พูดได้
นั่นกับเขมรเหมือนกัน
ทางนี้ก็พวกเขมรเหมือนกันทุกท่าน
เออ
ก็คนบ้านเรามาจากอีสานมาหากินอยู่ ที่ตลาดไทยท่านผู้ชมตอนนี้รถพริกของเราก็ได้เคลื่อนที่ไปแล้ว
ได้
นี่ป๋าคนนี้บอกว่าออกมาตั้งแต่ เวลาเท่าไหร่นะ ตีสอง
ตีห้า
ตีห้าเนาะ
ตีห้าก็ถือว่าแกล้งแล้ว
โอ้ โอ้ป๋าก็อยู่ไปทั้งวันเลยเนาะ
เขาตื่นกันหมดแล้ว เออในกรุงเทพเขาตื่นตื่นกัน
เอาแล้วตลาดนี้ก็เปิดทั้งวันเลยไหม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเขาไม่ไม่มีหลับมีนอนหรอก
โอ้ตลาดนี้เปิด อ๋อเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกท่านนะ
เออเพราะว่าถ้ากลางวันหมดทนก่อนเขาก็เปลี่ยนพนักงานคนขายกลางคืนอีก
อืม โอ
เขาจะไม่ซ้ำกัน
้ครับ ขอบคุณป๋ามาก
เขาจะขายทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงไอ้คนขายมันก็ตายแล้วมันไม่ได้พูดได้เกินหรอก
อืม อืม กินกาแฟหรือยังวันนี้
ยังยังครับ
โอ้เดี๋ยวให้ ให้ตังไปซื้อกาแฟกินหน่อย
โอเค
เดี๋ยววันนี้ นึกว่ากินกาแฟแล้ว
ยัง
ขอบคุณป๋ามาก
ครับครับ
แล้วป๋าก็ขับรถเข็นตอนนี้ได้ค่าข้าวยัง
ไหน
ได้ค่าข้าวยัง
เพิ่งออกมา
อ๋อเพิ่งออกมาโอเค
เออ
ป๋าแล้ว
เออน่ะ
โอ้ป๋านี่ตอนนี้ป๋า
เออนั่นมันลำบากขนาดไหน
ขับรถเข็นอยู่กับผม
เออ
อย่าลืมเข้าไปดูช่องนงดอนเมืองชาแนล
ครับ
นะครับช่อง YouTube
เนี่ย รถเข็นรูปหล่อเขาก็ยืนอยู่นี่เลย
เออรถเข็นรูปหล่อและคนถ่ายคลิปหล่อไหม
พักว่าคนถ่ายคลิปก็รูปหล่อ
เหรอชื่อช่องนงดอนเมือง
อ่า อ่าเดี๋ยว
ชื่อช่อง
ช่องดอนเมือง
นง
นงดอนเมือง
ชาแนล
ชาเดียว
โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินดอนเมือง
นงชาเดียว ครับโอ้โห
ผมก็กลับรถมาที่นี่มาซื้อปลาทางโน้นก็เลยแวะมาผมดีมาเจอคนบ้านเราบุรีรัมย์
ครับ มา มามาเจอ พรรคภูมิใจไทย
ตอนนี้ เดี๋ยวเลี้ยงกาแฟหน่อย
ครับครับขอบขอบคุณมากครับ
เนาะ ขอบคุณมากนะป๋านะขอบคุณครับอ๋อขอให้ป๋าสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนขอให้รวยๆนะครับผม
ขอบคุณครับ ครับครับ ครับผมครับ
โอเคครับผมถ้าดังเดี๋ยวก็จะมาหานะ
ครับ ก็ให้ดังออกอากาศ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
ตาจาน
ฮะ
จานบุรีรัมย์
จานบุรีรัมย์พี่น้องจานบุรีรัมย์เจอตัวจริงเสียงจริงไงครับผมโอเคจับมือหน่อยพรรคภูมิใจใจโอเคครับผม
เออ พรรคภูมิใจไทย พูดแล้วทำ
พูดแล้วทำพูดจริงทำจริง
เออว่าหาบน้ำหาบเลย
โอเคครับผมอืมบ๊ายบายครับสวัสดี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 ครับ
ว่าฟันหัวคนฟันเลย ครับสวัสดีครับครับสวัสดี